สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของทีมชาติไทยที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในบ้านเราที่ก็มีความเข้มข้นอยู่บ้างมีดีลใหญ่สอดแทรกและก็ข่าวของทีมอื่นๆนะครับซึ่งควรจะเป็นความเคลื่อนไหวสลับทั้งเรื่องของตัวนักเตะย้ายเข้าย้ายออกและก็การเตรียมทีมเพื่อเข้าสู่เลก2ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และก็ทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือแม้แต่เว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณยอด Subscribe ที่กระโดดขึ้นมาตอนนี้ทีมงานเท่าไหร่นะ 275,000 แต่ว่ายังไม่ได้เข้า 276,000 ก็หวังว่าจบทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเนี่ยจะเกาะไปถึง 280,000 ได้เราอยากให้มันจบ 300,000 Subscribe ก่อนคิดไซโค้งจะครบ 4 ปีในเดือนมีนาคมนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับส่วนสินค้าและสปอนเซอร์ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ Day 1 เป็นช่วงแรกๆก็คือโกหมึกวันนี้นะครับโกหมึกก็ยังคงมีกิจกรรมและมีแคมเปญร่วมกับคิดไซโค้งอย่างต่อเนื่องเดินทางมาถึงรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับกับกิจกรรม Go Lucky with โกหมึกนะครับแจกจัดหนัก 16 รางวัลเลยนะครับในรอบนี้ปิดท้ายซึ่งใครยังไม่ได้ซื้อของใน 3 รอบที่ผ่านมารอบนี้นะครับซื้อได้เลยตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 มกราคมแล้วก็เราจะจับรางวัลกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับแอบ spoil ของหน่อยครับรอบนี้จัดหนักจัดเต็ม เสื้อ อันนี้ของอะไรอ่ะนครปฐมอ๋อนครปฐมนะครับ ลายเซ็นใครดูสิ อ๋อ อาทิตย์เบิก อาทิตย์นี่ลายเซ็นอาทิตย์เบิกนะอาทิตย์เบิกขอดูซิ ชลบุรีก็ยังให้เรามาต่อเนื่องนะครับชลบุรีนี่โห ลายเซ็นนักเตะหลายต่อหลายคนโอ้โหรอบนี้ ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับน้องหนึ่ง เห็นไหม ลายเซ็นอันนี้ชัดเลยนะครับ ท่าเรือโอ้โหเราแจกไปหลายคนแล้วท่าเรือรอบนี้อ๋อ รอบนี้เป็นลายเซ็นมา ท่าเรือเฮ้ยแฮมิลตันโซเรสเหรอโอ้โห ลายเซ็นแฮมิลตันนะครับอ่ะท่าเรือมีอีกหนึ่งตัว อันนี้ใครเนี่ย อ๋อต้นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ นี่ไปทีมชาติล่าสุดมีอีกไหมเอามาโชว์ให้หมดเลยจัดหนักจัดเต็มทุกวัน จะได้ดูซิว่าใครจะซื้อมา อันนี้เสื้อเปล่าอ่ะแถมเพิ่มไปให้อีกนะครับ เป็นเสื้อเปล่าของสโมสรชลบุรีใส่ได้เลย2ตัวใช่ไหม 3 ตัวโอ้โหมีเสื้อเปล่าชลบุรีแถมให้3ตัวหลากหลายไซส์ด้วยนะครับ ครบถ้วนอีกตัวนึงมาเอาให้เห็นเลย แจกกันเต็มๆนี่ยังไม่รวมของรางวัลที่เรามีเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับทั้งหมด16 รางวัลนะครับอย่าลืมซื้อกันได้เลยนะครับ1เซต259 บาท2เซต500 บาทนะครับแล้วซื้อ1เซตรับ1สิทธิ์ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับมี2ช่องทางคือสแกนหรือกดลิงก์เพื่อเข้าไปซื้อในระบบของ Tip Shop ได้เลยหรือว่าจะเข้าไปกรอกรายละเอียดใน Google Form แล้วก็โอนเงินมาอีกทีก็ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกันนะครับใน2ช่องทางนี้อยู่แล้วขอบคุณสำหรับการติดตามที่ซื้อกันมาในหลายรอบที่ผ่านมาสำหรับหลายๆคนที่ซื้อซ้ำทั้งรอบ1รอบ2รอบ3ก็จับสลากก็ลุ้นรางวัลกันไปใครได้ขอให้โชคดีใครไม่ได้ขอให้รอบสุดท้ายรอบนี้นะครับปิดท้ายสวยๆกันนะครับกับ Go Lucky with โกหมึกนะครับข่าวสารในวันนี้ครับ
โกหมึกหยอง
โกหมึกหยัง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
ช่วงนี้ก็ต้องตามกระแสของทีมชาติไทยกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่ายังลงทำศึกเอเชียนคัพเหลือ1เกมครับในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสาย F เจอกับซาอุดิอาระเบียทีมที่หนักที่สุดในสายนะครับแต่ดูจากผลงานของสายนี้เนี่ยผมว่าไปไปมาก็ดูคู่คี่สูสีกันหมดเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลยการซ้อมของทีมไทยยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับหลังจากที่จบเกมกับโอมานเราได้1แต้มสำคัญทำให้ลุ้นเข้ารอบ 99.99% นะครับผมว่าเหลืออีกเพียงแค่ 0.1% ซึ่งผมคิดว่าก่อนถึงวันแข่งขันที่เราจะเจอกับซาอุดิอาระเบียเนี่ย เราน่าจะเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเนื่องจากว่าหลังจากนี้เนี่ยเรามีหน้าที่แค่รอแข่งขันซึ่งอยู่ในสายสุดท้ายขณะที่คู่แข่งทีมอื่นๆเนี่ยจะแข่งก่อน และเราเนี่ยเป็นสายที่6อีก5สายถ้าผลการแข่งขันใน5สายเนี่ยมี2สาย ที่แต้มไม่ได้เยอะกว่าเราจบเลยนะครับอันดับ3ที่ดีที่สุดเนี่ยเราการันตีในการเข้ารอบแน่นอนและก็ยังลุ้นได้มากกว่านั้นคือการจบอันดับ2ของกลุ่มด้วยมาซาดะอิชินะครับแบ่งนักเตะเป็น2ชุดก็ตามสเต็ปแล้วครับหลังจบเกม11ตัวจริงก็จะเน้นเรื่องการฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่กำศึกหนักมาส่วนอีกชุดหนึ่งก็ลงฝึกซ้อม small size game ก็คือเล่นเหมือนกับตัวจริงทุกอย่างเพื่อรักษาความฟิตของร่างกายให้มีความเท่าเทียมกันจะได้หยิบจับใช้งานได้ในเกมต่อๆไปก่อนการซ้อมสุพนันท์บุรีรัตน์ครับแบ็คขวาทีมชาติไทยที่ลงไปเป็นสำรองในเกมที่แล้วก็บอกว่านัดล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่ยากลำบากเพราะว่าทุกคนเนี่ยมองถึงการมีแต้มให้ได้และการได้1คะแนนกลับมาก็มีโอกาสเข้ารอบสูง ซึ่งก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของสปีดบอลความแข็งแรง และก็ทีมไทยเองเนี่ยต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุดช่วยกันเล่นแล้วก็ต้องรัดกลุ่มด้วยไม่ว่าจะรายการไหนถ้าเป็นทีมชาติตัวเขาเองรู้สึกภูมิใจยิ่งรายการนี้เป็นรายการใหญ่ทุกคนมีความหวังเพื่อแฟนบอลชาวไทยด้วยก็อยากจะเข้ารอบ16ทีมให้ได้ก็ต้องใส่ให้สุดตัวเขาเองถ้าเกิดโค้ชให้โอกาสก็พร้อมอยู่แล้วพยายามศึกษาคู่แข่งและก็วิธีการเล่นที่โค้ชบอกมาและพยายามทำตัวเองให้พร้อมที่สุดคำวิจารณ์ก็เป็นแรงผลักดันแต่ว่าทุกคนเนี่ยอยากเข้ารอบต่อทำงานหนักสปิริตช่วยกันการได้เล่นในสนามที่เคยจัดบอลโลกด้วยบรรยากาศด้วยสนามทำให้นักบอลที่เข้ามาเล่นในรายการนี้เนี่ยมีแรงผลักดันมากขึ้นยิ่งเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าแล้วได้ผลการแข่งขันที่ดีทุกคนก็ยิ่งมีความมั่นใจและก็อยากจะเล่นในเกมต่อไปแล้วและแน่นอนครับเมื่อผลงานดีต่อเนื่องในเวทีระดับเอเชียซึ่งเป็นรายการเมเจอร์หลักที่เราสามารถไปถึงได้ณตรงนี้ถ้าไม่นับบอลโลกรอบคัดเลือก FIFA Ranking หรือว่าคะแนนสะสมเนี่ยพุ่งขึ้นทะยานเลยนะครับเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้จากอันดับ113เนี่ยเราจะขึ้นไปอยู่อันดับที่101หรือว่า101ของโลกนะครับขึ้นถึง12อันดับ และถ้าเกิดว่าเกมต่อไปเราสามารถล้มซาอุดิอาระเบียได้ซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่ด้วยผลงาน2เกมที่ผ่านมาจะบอกว่าไม่หวังเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มเราคงมองว่าเราจะแพ้ซาอุให้น้อยสุดได้ยังไงแต่มาถึงเกมนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าซาอุเองก็ผ่านเข้ารอบไปแล้วและเขาเองเนี่ยก็คงต้องเก็บตัวผู้เล่นเหมือนกันเช่นเดียวกับทีมไทยถ้าสมมติว่าเราลงแข่งขันด้วยการที่เราผ่านเข้ารอบไปแล้วการ rotation ผู้เล่นก็เป็นสิ่งที่ทั้ง2ทีมสามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าทีมไทยต้องการที่จะพังงาดเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนใจร้อนหน่อยก็ต้องเอาชนะซาอุดิอาระเบียซึ่งผมมองว่ามันก็ดาบสองคมนะครับการเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนเนี่ยเราเข้ารอบต่อไปเราก็มีโอกาสลุ้นได้เช่นเดียวกันเพราะก่อนหน้านี้ถ้าเราชนะโอมานเนี่ยเราก็แซงเวียดนามไปเรียบร้อยแล้วเพราะหลังจากนี้เราเจอใครเนี่ยมีแต่กำไรเพราะอันดับโลกของทีมที่เราเจอมันเยอะกว่าเราหมดห่างกว่าเราหลายขั้นเราชนะทีเนี่ยบวกขั้นต่ำ10กว่าแต้มเกือบ20แต้มบางเกม21แต้ม22แต้มเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในสถานการณ์ก่อนหน้านี้ซึ่งครั้งล่าสุดนะครับที่เราก้าวขึ้นไปติดท็อป100ของโลกเนี่ย คือ19ปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราอยู่อันดับที่94ของโลกแต่ว่าอันดับโลกดีสุดของเราเนี่ยเคยขึ้นไปถึงอันดับ43ของโลกแป๊บหนึ่งและก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่45อยู่สักพักใหญ่เลยครับนั่นคือตัวเลขสูงสุดที่เราเคยไปถึงขณะที่คู่ปรับตลอดกาลอย่างเวียดนามไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเวียดนามรั้งอันดับที่94ของโลกแต่ผลงาน2เกมที่แพ้ทั้งญี่ปุ่น2-4และดันไปพลาดแพ้อินโดนีเซียอีก0-1ทำให้อันดับตกลงมาอยู่ที่99ของโลกแล้วก็ติดลบ 29.69 คะแนนนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะเพียงแค่2เกมเนี่ยแต้มหายไปเกือบ30คะแนนดังนั้นเกมนัดสุดท้ายถ้าเกิดเวียดนามไม่มีแต้มอีกโอ้โหคะแนนจะติดลบไปมากกว่านี้อีกแล้วทีมไทยก็จะแซงได้อย่างสบายๆเงื่อนไขนัดสุดท้ายของทีมไทยนะครับต้องลุ้นยังไงบ้างเอาจริงๆเนี่ยผลการแข่งขันล่าสุดที่เราต้องพูดคุยกันในคลิปวันนี้เนี่ยผมสรุปสถานการณ์หลังจากจบเกมในสาย A นะครับซึ่งปรากฏว่าถึงณตรงนี้เนี่ยสาย A ปรากฏว่าทางฝั่งของกาตาร์ จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับพวกเขาชนะ3เกมรวดมี9คะแนนเต็มอันนี้ก็แบเบอร์ผ่านไปเลยแต่ว่าที่2เนี่ยมีพลิกนะครับ เพราะว่าทาจิกิสถานแซงจีนขึ้นมาได้จากการที่มีลูกฮึด เอาชนะเลบานอนครับที่โดนไล่ออกเหลือ10คนครับอันนี้เป็นสถานการณ์สำคัญเลยทาจิพลิกเกมกลับมาได้หลังจากที่ตามหลังจากลูกยิงของบาเซียโจดาดี้นักเตะแบงคอกยูไนเต็ดที่ยิงให้เลบานอนขึ้นนำในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่ว่าพอมาเหลือ10คนเนี่ยช่วงท้าย10นาทีครับนาทีบาปก็มาถึง ลูกตีเสมอ 1-1 นาที80และก็ประตูชัยนาทีที่90+2ใครจะไปเชื่อครับทาจิกิสถานกระโดดขึ้นมาจบอันดับ2ของกลุ่มซึ่งที่2ของกลุ่มนี้มีเพียงแค่4คะแนนนั่นหมายความว่ากลุ่มนี้อันดับ3ที่ดีที่สุด ที่ตอนนี้ตกเป็นพื้นที่ของจีนเนี่ยจะไปลุ้นกับสายอื่นผมว่าก็ยากครับเพราะมีเพียงแค่2คะแนนดูสิครับใครจะไปเชื่อจีนที่ผลงาน ในทัวร์นาเมนต์นี้ จบด้วยการยิงประตูใครไม่ได้เลยครับแต่ก็ไม่ได้เสียประตูให้ใครนะครับนอกจากกาตาร์ในเกมส่งท้ายปรากฏว่าพวกเขา ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ แต่ใครจะไปเชื่อครับว่าในบอลโลกรอบคัดเลือกนัดเปิดหัวเราแพ้คาบ้านให้กับจีนนี่แหละครับสิ่งที่แฟนบอลเตือนสิ่งที่ผู้สื่อข่าวเตือนถ้าตอนนั้นเราตัดสินใจเปลี่ยนโค้ชไม่ลังเลหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ผมว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันก็อาจจะดูดีกว่านี้ก็เป็นไปได้เราอาจจะเล่นในเอเชียนคัพอย่างสบายใจแล้วไปเดินต่อในบอลโลกรอบคัดเลือกในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้กดดันเพราะว่าการไปเยือนจีนในเกมนัดต่อไปเนี่ยถึงแม้ผลงานเขาจะไม่ดีในรายการนี้แต่บอลโลกรอบคัดเลือกโมเมนตัมก็ยังอยู่ที่เขาอยู่ดีแต่ต้องไปดูนะครับว่าจากแรงเหวี่ยงตรงนี้ เขาจะพลาดกับสิงคโปร์หรือเปล่าซึ่งเราเองต้องโฟกัสเกมกับเกาหลีใต้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วค่อยรอเวลาในการล้างแค้นครับฉะนั้นสรุปอีกทีนะครับสาย A ตอนนี้เป็น1สายที่จบไปเรียบร้อยแล้วเราไม่เสียเปรียบ เราเหลืออีกกลุ่มเดียวครับซึ่งจะแข่งขันกันอีก4กลุ่มเนี่ยขอเพียงแค่กลุ่มเดียวที่ผลเป็นใจแบบนี้เราจะเข้ารอบทันทีในฐานะอันดับ3ที่ดีที่สุดครับฉะนั้นกลุ่ม B เกมในวันนี้นะครับที่จะแข่งขันกันเนี่ยก็ลุ้นสถานการณ์ซึ่งในสายนี้ผ่าน2นัดออสเตรเลียมี6คะแนนเต็มตามมาด้วยอุซเบกิสถานนะครับ4แต้มที่3เป็นซีเรีย1คะแนนแล้วก็อินเดียไม่มีคะแนนแพ้รวดทั้ง2เกมกลุ่มนี้ลุ้นคู่ซีเรียกับอินเดียครับซึ่งจะมีเป่าโค้ชศิวกรภูดมแล้วก็ทีมงานผู้ตัดสินไทย ลงทำหน้าที่นะครับก็ถ้าเกิดจบเสมอหรือว่าอินเดียชนะซีเรียเนี่ยแต้มอันดับ3ของกลุ่มนี้จะสู้ไทยไม่ได้เราก็จะลอยลำแน่นอนผมว่าเกมจบในกลุ่ม B นี่แหละครับได้ลุ้นกันเลยนะครับในช่วงค่ำคืนของวันนี้ก็ลืมติดตามแล้วกันหรือถ้าเกิดอีกสถานการณ์หนึ่งสมมติซีเรียเอาชนะอินเดียได้ก็ลุ้นให้ซีเรียเนี่ยมีลูกได้เสียที่ไม่มากไปกว่าทีมไทยซึ่งตอนนี้ซีเรียติดลบอยู่1ลูกคือเขาต้องยิงอินเดียด้วยผลต่าง4ลูกเช่นสกอร์ 4-0 5-1 นะครับซึ่งมันเป็นไปได้ยากคือถ้าเกิดเขายิงผลต่าง3ลูกเนี่ยประตูได้เสียเขาก็จะบวก2เท่ากับทีมไทยดังนั้นกลุ่มนี้โอกาสเป็นใจให้เราได้เข้ารอบแน่นอนครับในค่ำคืนนี้ตามลุ้นตามเชียร์กันได้เลย4ทุ่มเหมือนเดิมนะครับที่เหลือผมยังไม่สรุปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ไล่เรียงกันไปตามวันเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมองไกลกันเกินผมว่าลุ้นเกมเพียงแค่สาย B เนี่ยน่าจะจบแล้วล่ะครับแต่ถ้าเกิดมันเกินไปผมว่าเต็มที่อ่ะก็ไม่เกินสาย D เรารู้ผลแน่นอนนะครับคราวนี้มาต่อกันที่เรื่องของเงินรางวัลนะครับหลังจากผ่านไป2เกมเราเก็บไป4แต้มไม่แพ้ใครแล้วก็ไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวนะครับตอนนี้ทัพช้างศึกการันตีรับเงินรางวัลไปแล้วถึง11ล้านบาทโดยแบ่งเป็นเงินรางวัลจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ที่ทุกชาติที่ผ่านเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายเนี่ยจะได้เงินรางวัลทีมละ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 7,118,000 บาทแล้วก็เงินที่คุณนพพันธ์ ล่ำซำผู้จัดการทีมเนี่ยอัดฉีดไปอีกนะครับ4ล้านบาทจากแต้มละ1ล้านก็เกมแรกเนี่ยได้ไป3แต้มก็3ล้านแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยได้อีกแต้มหนึ่งก็คือ1ล้านก็สรุปแล้วเนี่ย ฟันกำไรไป11ล้านบาทเหนาะๆนะครับและควรจะมีการประกาศอัดฉีดในเกมนัดสุดท้ายกับซาอุดิอาระเบียด้วยส่วนจะได้มากกว่านี้ไหมเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เนี่ยมันก็จะมีเงินอัดฉีดเพิ่มเติมไปแน่นอนเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันในคลิปต่อไปละกันครับมาต่อที่ความเคลื่อนไหวของคู่แข่งเราครับซาอุดิอาระเบียโรเบโต มันชินีกุนซือของทีมเศรษฐีน้ำมันก็บอกนะครับว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งในการชิงแชมป์ครั้งนี้เพราะว่ามีอิหร่านออสเตรเลียญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งพวกนี้มีคุณภาพสูงมากและเขาคิดว่าเล่นได้ดีเกมกับคีร์กิสถานเนี่ยก็ถือว่าทำสถานการณ์ 11-11 ตอนนั้นเนี่ยดูดีแต่พอคู่แข่งเสียเปรียบตัวผู้เล่นเกมมันก็ต่างกันออกไปแล้วซาอุก็เล่นช้าลงซึ่งพยายามจะเปลี่ยนสิ่งนั้นออกไปจากทีมให้ได้เพราะว่ากลายเป็นตัวผู้เล่นเยอะกว่าแต่ทีมเนี่ยดันดูเฉื่อยซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะครับเดี๋ยวสถานการณ์ของคู่นี้เนี่ยผมก็จะรายงานเกาะติดในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเราไปต่อกันที่เรื่องของชาติในอาเซียนกันหน่อยเพราะว่าอินโดนีเซียครับมีการเปิดเผยข้อมูลมาเพราะว่าสื่อของอินโดเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าทีมของเขาเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยของแบบสุดๆนะครับแม้ว่าจะเพิ่งเขี่ยเพื่อนร่วมอาเซียนอย่างเวียดนามตกรอบเพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกันของศึกเอเชียนคัพข้อมูลนี้ครับถูกเขียนในบทความของเว็บไซต์ CNN ของอินโดนีเซียก็ระบุว่าเรื่องแท็กติกของอินโดนีเซียเนี่ยแตกต่าง กันทั้ง2เกมกับเวียดนามแล้วก็อิรักซึ่งชินแทยองเนี่ยมีแผนซ่อนไว้ที่แตกต่างกัน โค้ชชาวเกาหลีใต้ยังไม่ได้ปล่อยทีมในชุดที่ดีสุดและก็มีทีมมีวิธีการที่จะปรับตามสไตล์ กับทีมที่เขาแข่งในเกมเจอเวียดนามยังมีทีเด็ดซ่อนอยู่เยอะโดยเฉพาะ2นักเตะอย่างเชนปาตินามาและก็ราบาดานซาดันตา2คนนี้เป็นนักเตะคุณภาพแต่ก็โดนเก็บไว้ไม่เอามาใช้ในเกมกับเวียดนามอย่างเกมแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปล่อยผู้เล่นมานะครับเพิ่งมาปล่อยในเกมกับเวียดนามเหมือนกันซึ่งผมว่าสังเกตว่าเฮ้ยมันก็จริงว่ะไม่แน่ว่าเกมกับญี่ปุ่นอาจจะมีทีเด็ดซึ่งอินโดเตรียมไว้และก็มีวิธีการในการปรับเกมที่ดีกว่า2นัดที่ผ่านมาก็มีความเป็นไปได้เพราะอย่างน้อยเนี่ยพวกเขาก็มี3คะแนนในเอเชียนคัพนะครับทำไปเล่นไปขณะที่เวียดนามเองเนี่ยกลายเป็นลูกผีลูกคนหลังจากออกสตาร์ทเกมแรกเนี่ยโอ้อาเซียนลุกเป็นไฟเพราะว่าไปแพ้ญี่ปุ่นเพียงแค่2-4แต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็พลาดในเกมที่ควรจะเก็บ3คะแนนกับอินโดนีเซียนี่แหละครับ แต่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายของเวียดนามก็ยังมีข่าวดีที่อาจจะฮีลใจพวกเขานะครับเพราะว่าซนเฮืองมินดาวยิงทีมชาติเกาหลีใต้ยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ติดตามเชียร์ทีมชาติเวียดนามเป็นพิเศษโดยเวียดนามและเกาหลีใต้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนับตั้งแต่พาร์คฮังซอเข้าไปคุมทัพดาวทองและกลายเป็นตำนานแห่งทีมชาติเวียดนามที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดช่วงเวลานั้นครับมีนักเตะเวียดนามหลายคนที่ย้ายไปเล่นในเคลีกของเกาหลีใต้และก็มีแฟนชาวเวียดนามติดตามฟุตบอลเกาหลีมากขึ้นรวมถึงเกมของทีมชาติเกาหลีใต้ด้วยซนฮึงมินบอกว่ามีแฟนๆชาวเวียดนามเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจในโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยๆซึ่งเขาเองก็ซึ้งและติดตามเชียร์เวียดนามมาตลอดไม่เว้นแม้กระทั่งในเอเชียนคัพครั้งนี้ที่เวียดนามตกรอบไปอยากจะขอบคุณแฟนเวียดนามที่คอยเชียร์เกาหลีใต้เสมอและเขาก็เป็นคนที่ดูเกมของเวียดนามในการแข่งขันมาตลอดน่าเสียดายที่ผลออกมาไม่เป็นตามที่คาดหวังแต่ก็ประทับใจในทีมเวียดนามมากๆนักเตะทุกคนทุ่มเทเพื่อเกียรติประวัติของประเทศและเขาเชียร์เวียดนามตลอดและขอให้โชคดีนี่คือสิ่งที่ซนเฮงมินให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังเกมที่เกาหลีใต้จบเสมอกับจอร์แดน 2-2 ครับช่วงท้ายครับก็ย้ำกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับสำหรับ Go Lucky with โกหมึกนะครับสามารถซื้อสินค้าได้เลยนะครับ2ช่องทางถ้าสแกน QR Code ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็อีก1ช่องทางเนี่ยไปกรอกรายละเอียดผ่าน Google Form แล้วก็โอนเงินนะครับรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยติดตามได้เลยนะครับในช่องทางใต้คอมเมนต์ของเรามีแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้วยแล้วก็ใน Facebook เห็นรายละเอียดของ Go Lucky with โกหมึกสามารถซื้อสินค้าได้เลย1เซต259 บาท2เซต500 บาทนะครับพร้อมกับการจับรางวัลหมดสิทธิ์ซื้อวันสุดท้าย31มกราคมนะครับแล้วจับรางวัล1มกราคม16รางวัลที่จะมอบให้กับทุกคนที่ซื้อสินค้าในรอบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ